สวัสดีครับ พบกับช่องหนูนา ปัญญาฟาร์มอีกตามเคยครับ วันนี้พบกันนะครับหลังเลิกงานตอนนี้ เป็นช่วงเวลา 6 โมงเย็นครับ จะมา ติดตามคลิปที่แล้วนะครับว่าที่ผมเอา หนูตัวแดงๆนะครับ มาป้อนนมนะครับ จะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิปให้ดูนะครับ เนื่องจากในการป้อนนมนะครับ ไปได้ 4-5 วันนะครับ จากหนูแดงๆเนาะ มันก็เริ่ม ไม่อ้วนนะมันเริ่มไม่อ้วนนะมันเริ่มผอมลงเรื่อยๆนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจมาทิ้งไว้อีกแม่นึงที่ออกไล่เลี่ยกันนะครับ ผมเดี๋ยวพาไปดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหญ้าเนเปียนะครับหญ้าเนเปียเนี่ยจะบอกโปรตีนนะครับอยู่ที่ประมาณ 8% เนาะ 8-10% ประมาณนั้นนะครับ ประมาณโดยรวมนะครับ ที่ ค้นพบนะครับหญ้าหวานอิสราเอลเนี่ย มีคนบอกผมนะฮะว่าอยู่ที่ หญ้าหวานอิสราเอลเนาะอย่างนี้เนาะให้หนูกินจะโตดีครับ ก็คนเขาบอกที่อยู่ที่โปรตีนประมาณ 18% นะครับจากคนที่ เขาบอกศึกษามาเนาะ อันนี้ผมก็จะปลูกนะครับ ช่วงนี้มันจะเป็นช่วงแล้งนะครับ ดู นะครับต้นไม้เหี่ยวหมดเลย นะครับ ผมก็เนี่ยจะเป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ก็ไปซื้อท่อนพันธุ์เข้ามาปลูกนะครับ เดี๋ยวก็ขยายเผลอๆขยายก็อีกแถวนึงเนาะยาวเลยนะครับสำหรับให้หนูกินนะครับ ก็ <coughs> เนี่ยครับเป็น โรงเรือนนะครับ ผมโรงเรือนหนูเนาะ ก็โซนนี้สำหรับจะเป็นโซนพ่อแม่พันธุ์นะครับ ส่วนด้านที่มีต้นไม้นู่นจะเป็นโซนเก็บลูกนะครับ โซนเก็บลูกนะครับ เก็บลูกเขาโดยเฉพาะเลย อันนี้จะพามาดู ก็จะรกหน่อยนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ ปรับปรุงอะไรมากมายนะครับ <coughs> ก็จะพามาดูนะครับ <coughs> ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ถามว่าป้อนนมเนี่ยรู้สึกมันเลี้ยงได้ไหมได้นะครับ แต่มัน ผมดูแล้ว มันกึ่งจะรอดไม่รอดนะครับผมก็เลยไม่ป้อนดีกว่านะครับเพราะว่าซึ่งมาลูก จากในฟาร์มผมก็ออกมาเรื่อยๆเอาให้แม่ตัวอื่นเลี้ยงดีกว่านะครับ ให้แม่ตัวอื่นเลี้ยงดีกว่านะครับก็มีท่านใดที่ โซเข้ามาสอบถามนะครับทักแชทมา ในการที่ หนูไม่เอาลูกนะครับคือจากแม่อีกบ่อนึงเนี่ยออกลูกไม่เอาลูกทิ้งลูกเลยอะไรประมาณนี้เนาะหรือว่าเขาอาจจะเป็น แม่ใหม่ก็ได้นะครับเป็นแม่ใหม่เขายังเก็บลูกไม่เป็น นะครับก็เขาอาจจะเลี้ยงอยู่แต่เขายังเก็บลูกไม่เป็นลูกก็จะกระจายนะครับ ก็ถ้าแต่ว่าถ้าออกบ่อยๆนะลูกก็จะกระจายสงสัยเขาไม่เลี้ยงแล้วนะครับหรือว่าปล่อยทิ้งปล่อยขว้างอะไรอย่างนั้นเนาะเราต้องสังเกตดูนะครับถ้าเขาไม่เลี้ยงลูกก็ วันนี้ผมจะพามาดูเนี่ยครับ ที่ ผมเอามาให้เขานะครับ4ตัวเนาะ4ตัว นะครับ4ตัว นะครับเห็นไหมครับออกตัวดำละ เนี่ยครับ ก็ซูมก็เบลอๆหน่อยนะครับ4ตัวนะครับ พอดีแม่นี้มี ลูกน้อยนะครับมีได้แค่2ตัวนะครับผมก็เลยเอาทิ้งให้แม่ตัวนี้นะครับ เพราะว่าผมมีหลายบ่อนะครับเนาะมันออกหลายบ่อก็บ่อนึงก็6ตัว7ตัว8ตัวนะครับก็บ่อนี้ก็ได้ลูก2ตัวผมก็เลยมาทิ้งให้บ่อนี้นะครับเพื่อให้กินนมทันนะครับก็ ตอนนี้อ้วนสมบูรณ์นะครับ ซึ่งว่าถ้าเราเอามาป้อนลูกนะครับ มันมีความเสี่ยงกับการตายเยอะนะครับ เนาะ ใครเลี้ยงได้ถือว่าเก่งนะครับมี คนคอมเมนต์ผมมานะครับเลี้ยงได้ถือว่าเก่งบางคนก็ เลี้ยงไปบอกไม่รอดนะครับก็คือ กรณีในการศึกษาของเราเนาะเพราะเรายังไม่ถึงขั้นที่ หนูตัวแดงเลยอะว่ามันสามารถที่จะเลี้ยงได้ไหมเนาะถามว่าเลี้ยงได้ฮะแต่ว่าผมกลัวว่าไม่รอดนะ มันไม่ค่อยโตด้วยนะครับเพราะว่ามันไม่ได้กินนมแม่มันนะ ก็ เนี่ยฮะพามาดูเมื่อกี้นี่ฮะที่ผมเอามาเนี่ยฮะกันนี้ตัวอ้วนสวยดำๆนะครับหรือว่าถ้าอยากป้อนนมนะขนดำนะยังไงก็รอดนะครับ ให้เขามีขนแล้วเป็นสีดำแล้วเราป้อนนมยังไงก็รอดเนาะแต่ว่าถ้าเป็นตัวแดงเนี่ยรอดยากนะครับ ให้อยู่กับแม่เขาสักอาทิตย์นึงก่อนเนาะให้เริ่มขนดำๆหน่อยนะครับก็ออกหลายบ่อนะครับ บ่อนี้ก็ออกนะฮะแต่มองไม่ค่อยเห็นนะครับอันนี้ผมก็ส่วนมากจะเลี้ยง2 ต่อ 1นะครับผม ก็ บ่อไหนเอ่ย นอนหงายท้องเลยนะครับก็ จะพามาดูนะครับอีกบ่อ ไม่ใช่บ่อ อันนี้เขาก็ออกหลายบ่อน่าจะ นี่ครับ นี่เขาปิดลูกเขาอยู่เนาะ ก็ไม่รบกวนเขา นะครับไม่รบกวน นี่ก็กำลังตัวแดงๆนะครับเห็นไหมครับ ซึ่ง1 2 3 4 5 6ที่ผมเห็นนะครับก็อยู่ที่6ตัว นะครับ2 4 6 6ตัวนะครับที่ผมนับได้นะครับ ก็ถามว่าเนี่ยนะครับท่านใดที่ เลี้ยงแบบไม่มีที่กันบังนะครับเลี้ยงแบบไม่มีที่กันบังผมจะเปิด อย่าง สำหรับพ่อแม่พันธุ์เนี่ย ผมจะให้ ตอนเย็นมื้อเดียวนะครับเปิดแค่เย็นมื้อเดียวแล้วก็ให้อาหารแล้วก็ปิดเลยนะครับเพราะว่า จะเป็นบ่อโล่งหมดนะครับผมจะไม่ใส่ที่ กันบังหรือว่าใส่ที่อยู่ให้เขาเลยนะครับเพื่อ ให้เขาคุ้นเคยกับเรานะครับ ให้เขาคุ้นเคยกับเรานะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัวผู้นะ ตัวเมียนะครับสองตัวเนี่ยรู้สึกว่าท้องอะนะครับสองตัวรู้สึกว่าท้องครับ ทำไมรู้สึกว่าท้องนะครับเราสังเกตว่า มันอ้วนผิดปกติครับหนูเนี่ยจะอ้วนผิดปกติเนาะ ส่วนมากมันจะสมส่วนอยู่แล้วเนาะ เนี่ยครับผมก็จะดูให้ดูวิธีระบบน้ำแบบนี้นะครับนานๆไปเนี่ยครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ข้างในนี่ก็จะเป็นเน่านะครับเหม็นน้ำหนูจะกินไม่สะอาดเนาะผมก็จะเปลี่ยนระบบเป็นหัวน้ำหมูนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปนะฮะดูข้างในครับมีเศษขยะอุดตันอะไรอย่างเงี้ยก็ ท่านใดที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่ผมเกี่ยวกับทานทำหัวหมูก็สามารถที่ย้อนกลับไปดูได้นะครับ ก็ยินดีนะครับแนะนำทุกท่านนะครับว่า มันเป็นระบบนี้อันนี้ที่ทำแล้วนะครับทำแล้ว ครับฝั่งซ้ายยังไม่ทำฝั่งขวาทำแล้วนะครับโซนนี้3แถวทำแล้วเหลืออีก3แถวนะฮะเดี๋ยวเขาทำใหม่พอดีผมไปเปลี่ยน โซนลูกเขานะครับเป็นหัวจุกน้ำหมูหมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะให้ดูนะครับ นี่นะครับนี่ก็ออก6ตัวนะครับ อันนี้นะครับนี่ฮะ ที่เห็นลูกเยอะๆนี่ไม่ใช่เพราะออกแม่เดียวนะครับออก2แม่นะครับ ที่ผมนับได้ ก็อยู่ที่10กว่าตัวนะครับตอนนี้12ตัวไม่พลาดนะครับแต่ก็เราไม่รู้ว่าเขาอะไรปิดไปหรือเปล่านะครับ เอาวันนี้ก็ออก2คอกนะครับ1ต่อ2นี่ครับมันจะเลี้ยง ไม่เปลืองบ่อนะครับ ก็คือไม่เปลืองบ่อคือไม่ใช่1ต่อ1ครับวง80แต่ถ้า1ต่อ1เนี่ยมันสามารถเลี้ยงได้ครับเนาะแต่ ก็คือว่าถ้าเอาวง80เนี่ย ผมแนะนำ1ต่อ2ดีกว่าเนาะเพราะว่า มันจะเลี้ยง ไม่เปลืองบ่อนะครับ หรือท่านใดที่เจาะทะลุเข้าหากันเนาะ2บ่อคู่เข้าหากันเนี่ยเนาะ มัน ผมบอกว่าดีตรงไหนนะครับ1ดีในการ เก็บขี้เก็บอะไรเขานะครับ2จะดีตอนที่มันจะมีวงกว้างมากขึ้นนะครับเนาะแต่ถ้าวงอย่างเงี้ยมันอยู่ด้วยกันนะครับตลอดเลย บางทีบางตัวตัวเมียก็ ไม่ได้กัดลูกครับจะอยู่ที่ตัวผู้นะครับตัวผู้บางทีอยากผสมพันธุ์กัดลูกทิ้งเลยนะครับมันก็มีเนาะ มันก็มีบ้างแต่ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ อันนี้ออกลูกได้3ตัวนะครับเป็นหนูป่านะครับอันนี้หนูป่านะครับ หนูป่าเลี้ยงได้ไหมครับเลี้ยงได้นะครับนี่บ่อนี้จะเป็นหนูป่านะครับก็ ลุงดักมาให้ก็เลยลองเลี้ยงดูนะครับ นี่หนูป่าครับ ก็อยู่ที่6ขีดนะครับ ตัว6ขีดนะครับก็อยู่เงียบนะฮะ ถ้าการเลี้ยงหนูป่าเนี่ยผมจะเอามาพักบ่อไว้สัก10วันก่อนนะครับถึงจะปล่อยผสม กับตัวผู้เนาะถ้าเป็นตัวผู้กับตัวเมียเงี้ยแยกก่อน10วันแล้วค่อยเอาลงผสมกันนะครับแต่ถ้าเป็นอย่างนี้มันติดมาจากท้องครับ นี่ ที่ผมพักไว้ทำไมถึง10วันนะครับบางทีเขาท้องมาแบบนี้นะครับเนี่ยเขาก็ออกลูกนะครับเราก็รู้ว่าตัวนี้ท้องมาแล้ว นะครับออกลูกแต่2ตัวนี้ไม่ได้ท้องแน่นะครับเดี๋ยวจับตัวผู้มาผสมพันธุ์นะครับผม ก็มีหลายคอกนะครับผมก็มีตัวเล็กตัวน้อยตัวนี้บ่อก็ยังไม่ได้เก็บนะครับ นี่ตัวเล็ก นะครับ ก็ ออกหลายบ่ออยู่นะครับแต่ดูบ่อนี้ก่อน บ่อนี้ก็ออกนะครับนี่แต่ตัวเริ่มดำละนะครับมันก็มีหลายรุ่นหลายเกรดหลายไซส์นะครับเพราะว่ามัน ออกไล่ๆเลี่ยกันมานะครับ บ่อนี้ก็ออกนะครับผม นะฮะ รู้สึกได้แค่2ตัวอันนี้1ต่อ1นะครับ แต่ตัวเมียเป็นตัวที่ค่อนข้างใหญ่หน่อยนะครับ ประมาณ8ขีดนะครับผมตัวนี้เนาะก็ไม่รบกวนเขามากนะครับก็มาดูนี่ เห็นไหม <laughs> นี่ครับผมอธิบายคือถามว่ารอดไหมไม่รอดนะครับผมเจอคอมเมนต์เยอะนะครับบางท่านก็บอกว่ารอดได้ถือว่าเซียนถือว่าเก่งนะครับแต่มันเป็นกรณีที่เราศึกษานั่นเองนะครับถ้าใครฟังผมเนี่ยถ้าเลี้ยงหนูแบบจริงๆจังๆนะครับผมเชื่อว่า คุณไปรอด นะครับแต่คุณเลี้ยง สมมุติว่าคุณเลี้ยงแบบท้อนะครับเลี้ยงแบบ บ่อสองบ่อนะครับอันนี้ไม่ได้เอ่ยถึงคนที่เลี้ยงน้อยๆนะครับเลี้ยงน้อยๆคือการศึกษาพฤติกรรมของหนูในการของหนูว่าจะเป็นลักษณะแบบไหนเนาะแต่ถ้าถามว่าเลี้ยงอยากได้รายได้จริงๆนะครับ ผมจาก 2-3 บ่อนะครับประสบการณ์มาเรื่อยนะครับผมก็ เนี่ยครับมาหลายบ่อ ผมก็เริ่มมาจาก2บ่อ3บ่อนะครับตอนนี้ก็เริ่มมาจากหลายบ่อแล้วนะครับก็ซึ่งว่าโซนนี้จะเป็นแค่โซนพ่อแม่พันธุ์นะครับ42บ่อนะครับเนาะ ก็จะมีอยู่แค่2บ่อไม่มีหนูเท่านั้นเองนะครับ ก็ ผมก็ไม่เชื่อนะครับภายระยะ2ปีเนี่ย ผมขยายมาเรื่อยนะครับ ขยายนะครับความคิดของผมเนี่ยก็คือว่ามันไปได้นะครับผมก็เลยต่อ สืบสายพันธุ์ขึ้นมาทำสายพันธุ์ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จน บางทีบ่อไม่พอนะครับก็เลย ตอนนี้ยังไม่ได้ขายเนื้อเป็นจิเป็นจะลักษณะยังไงนะครับผมก็อยากจะทำนะครับแต่คือ มัน รองรับยังไม่พอนะครับเพราะหนูไม่พอนะครับผมก็เปิดรับลูกฟาร์มแต่ ไม่ขอไกลหน่อยนะครับขอแบบใกล้ๆบ้านนะครับเพราะว่าผมทำจริงๆนะครับนี่ครับเป็นระบบน้ำนะครับ ก็อยากจะทำจริงๆในการกรณีที่ไปเอาหนูไกลๆเนี่ยมันไม่คุ้มค่าของการเดินทาง นะครับเนาะหรือว่า พ่อค้าแม่ค้านะครับเขาก็จะมาเอาแบบ เป็นร้อยๆโลเนี่ยเราสามารถที่จะดึงราคานะครับ ให้สูงได้นะครับผม ดึงราคาให้สูงนะครับเพื่อให้เราได้กำไรมากขึ้นนะครับผม ก็ ตอนนี้นะครับในการเลี้ยงหนูนะครับบอกเลยนะครับ ตลาดพ่อแม่พันธุ์อาจจะตันนะครับเพราะว่าตอนนี้ คนเขาเริ่มเลี้ยงกันเยอะนะครับเลี้ยงขายพ่อแม่พันธุ์ขาย เยอะกันมากนะครับตอนนี้ก็ ท่านใดที่ดูคลิปผมแล้วนะครับอาจจะกลับไปพิจารณานะครับในการทำหนูเนื้อเนาะ ก็วางแผนวางระบบไว้ก่อนนะครับผมเนาะอนาคตเราไม่รู้นะครับ พอตอนนี้ผมก็เริ่มจะขยายพันธุ์นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีพันธุ์ขยายนะครับ ผมขายหมดนะครับ <laughs> ขายจนจองล่วงหน้าเป็นเดือน2เดือนนู่นนะครับ ท่านใดจะซื้อผมก็ขายแต่คือผมเน้นสั่งจองมากกว่านะครับแต่ถ้ามีพันธุ์ ถ้าใครโทรมาถามก็อาจจะได้เลยนะครับแต่ตอนนี้ก็ถ้าใครมาถามเนี่ยอาจจะต้องสั่งจองเนาะเพราะว่า หนูเนี่ยมันผมไม่พอนะครับไอ้เกรดที่ไม่ได้มาตรฐานของสำหรับตัวผมก็ไม่ขายออกไปนะครับผมก็ไปทำเนื้อกินตามบ้านนะครับเพราะว่าหนูตอนนี้หนูเนื้อผมยัง หาไม่เยอะนะครับเอายังไม่เยอะเนาะ ก็ซึ่งผมทำงานประจำด้วยนะครับทำงานประจำ เลี้ยงหนูเป็นอาชีพเสริม นะครับอันนี้ผมก็จะบอกว่า รายได้ต่อเดือนบางทีนะครับแซงเงินเดือนผมเป็น1เท่า2เท่าถึง3เท่านะครับแต่ทำไมผมไม่ลาออกจากงานนะครับเพราะว่างานผมก็รักอยู่เนาะผมก็อยากจะทำอาชีพเสริมควบคู่ไปด้วยนะครับเพราะบ่อเรายังไม่ได้เยอะมากมายอะไรนะครับ ถ้าผมมีสัก สำหรับพ่อแม่พันธุ์สัก200บ่อ300บ่อเนี่ยสำหรับพ่อแม่พันธุ์นะอันนั้นต้องพิจารณาอีกทีนึงนะครับเนาะว่า เราจะอยู่ต่อหรือไปต่อกับงานประจำนะครับตอนนี้ผมก็ ทำคลิปนะครับเพียงเท่านี้เนาะท่านใดที่ติดตามนะครับฝากกดแชร์กดไลค์ นะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปดีๆคลิปใหม่ๆนะครับมาแนะนำ นะครับคนสำหรับมือใหม่หรือท่านใดที่เลี้ยงหนูอยู่แล้วอาจจะดูคลิปผมเนี่ยอาจจะยังไม่เจอนะครับยังไม่เจอเหตุผลอย่างนี้ยังไม่เจออย่างนี้นะครับ เนาะผมก็จะมาแนะนำในสิ่งที่ดี เนาะกับสมาชิกผู้เลี้ยงหนูทุกท่านนะครับอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ Subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้หนูนาปัญญาฟาร์มก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม